คุณพ่อบอกว่ามีการทุบโบสถ์นะ
ครับ
แปลว่าการเผยแผ่อันศาสนาคริสต์ในสมัยเมื่อร้อยกว่าปีนะได้สร้างวัดสร้างโบสถ์นี่ไว้หลายแห่งแม่นบ่ครับ
ครับ ครับมีหลายแห่งแต่ว่ามันมีผลจากของ อ่าโดยเฉพาะที่หนองแสงนะครับเพราะว่าหนองแสงนี่จะเป็นจุดศูนย์ใหญ่นะครับมีทั้งบ้านเนนมีอารามมีสำนักมิสังเหมือนกับที่ท่าแร่นะครับที่สกลนะ
จำได้บ่ครับว่า
และก็ มีโรงเรียน
อันวัดใดที่ถูกทุบครับสมัยนั้นนะครับ
ก็เป็น ที่ที่เป็นวัดเก่าๆส่วนมากก็จะ รื้อนะครับในอย่างของท่าแร่เนี่ยก็รื้อไปแล้วที่จริงสวยงามมากนะของท่าแร่ก็มีวัดสวยงามมาก
โอ้ อื
นะแต่ก็รื้อไปเพราะว่าเขาสร้างหลังใหม่ขึ้นมานะครับแต่ที่ของ
ม อืมครับ
นครพนมที่วัดนักบุญนาหนองแสงเนี่ยด้วย การกรณีพิพาทอินโดจีนนะครับเพราะฉะนั้นถูกระเบิดถูกลูกปืนใหญ่อะไรต่างๆทำให้พังลงมาหมด
อืม อื มครับ
นะครับเลย มันเหลือแต่ซากแล้วก็เลยต้องทุบทิ้งเพื่อ สร้างใหม่นะครับนะ
งั้นของคำเกิ้มก็เลยสมสมบูรณ์ที่สุด
ของกำเกิมก็ ครับของกำเกิมก็โดนเหมือนกันนะกางเขนก็หักถ้าเราไปดูแล้วก็
อืม
กางเขนอะไรต่างก็
ถูกระเบิดบ่หรือ
ถูกครับแรงระเบิดด้วย
สมัยสงครามบ่ครับ
ครับพิพาทอินโดจีน
อ๋อ
และก็หลังคาหลังคาแต่ก่อนจะเป็นแบบไม้แบบภาคอีสานของเรา
อืมครับครับ
มุงด้วยไม้ แต่ก็ถูกลอบเผาเนี่ยก็เหลือแต่เหลือแต่โครงปูนสิที่เป็นซีเมนต์ต่างๆแต่นี่เรามาใส่ปรับปรุงใหม่เป็นหลังคาอลูซิ่งนะครับ
อืม จะวัดไอ้ของเฮานี่ผ่านมาจากอัน คุณพ่อแล้วครับ
โอ้เดี๋ยวนี้สามสิบกว่าองค์แล้วครับสามสิบกว่าองค์แล้วนะครับ
ขอขอถามว่าว่าแต่ละองค์ได้ติดรูปเพิ่นไว้บ่ครับ
อ่า อ่าผมว่าอาจจะยังยังไม่ไม่ได้ติดตัวนี้ยังยังไม่หมดอ่าเราอาจจะหาไม่ได้เพราะว่าบางองค์นี่ก็เป็นคณะมิชชันนารีเป็นส่วนมากก็เป็นพระพระสงฆ์ต่างประเทศด้วย
อืม โอ้ ครับผม
นะครับที่นาลงอ่าได้ตายไปแล้วนะครับ
อืม ครับผม
นะแต่วัดของ วัดคำเกิมนี้นะครับก็เป็นของคณะ ที่เป็นผู้สอนศาสนาที่เผยแพร่คณะมิชชันนารีพระสงฆ์เหล่านี้ก็มาที่บุงกระแถวจากกรุงเทพนะเดินทางมาร้อยสองวันแต่ก่อนมันเดินทางลำบากนะนะเพราะยังมาปักหลักอยู่ที่กรุงที่บุงกระแถว
ครับผม บุกระแตอยู่นครพนม
เพราะ อยู่อยู่อุบลนะ
โอ้โอ้ครับโอ้โอ้โอ้ครับ
อยู่อุบล ครับแล้วหลังจากนั้นก็เขาก็สำรวจมาตามน้ำโขง
เดินมาอืม
ไปที่หนองคาย
อื
ครับพอกลับมาจากหนองคายมาก็ได้
ม
ปีพันแปดร้อยแปดสิบสามนะอยู่ที่หนองคายเนี่ยมาที่หนองแสง
ครับ
ก็ได้ล้างบาปคริสตังที่นั่นประมาณ สามสี่ ครอบครัวแล้วก็
อืม
โปรดศีลสมรสอะไรต่างๆให้
ครับผม
พอปีพันแปดร้อย แปดสิบห้า พระคุณเจ้าโปรดมนะครับ ก็ให้คุณพ่อซาเวียเกโกที่ดูแลกลุ่มนี้
ที่ท่าแร่
ได้ ครับได้ย้ายเข้ามาที่นี่นะครับ
อืม อื
ย้ายเข้ามานะส่วนของท่าแร่นั้นเป็น
ม
หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ นะครับของท่าแร่ที่ย้ายจาก
อืม อืม
จากสกลนครอะไรต่างข้ามหนองหานมานะแต่นี่เป็นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ
อื ม
ในปีเกือบปีเดียวกันไปในช่วงของคริสต์มาสนะ
อื
ก็ค
มคุรับ
ณพ่อ ซาเวียเกโกได้ย้ายกลุ่มที่อยู่ที่หนองแสงนครพนมเข้ามาอยู่ตรงนี้ นะพอมา